ตอนนี้ก็สิถามว่า เอาสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยก็แล้วกันเนาะเออสวัสดีครับ
อืมอืม สวัสดีครับ
ลุงอีหยังครับเนี่ย เอา
เหรียญทองมาโค
เหรียญทองอ๋ออยู่บ้านหยังนี่
แต่การที่จริงอยู่
บ้านโคก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งตำบลเมืองเก่าแต่ที่นี่มานี่บ่ได้ย้ายมา
อ๋อ อ๋อครับครับ
ตอนนั้นบ่ได้ย้ายมา
วันนี้ก้อนหน้านั่นสิกินนี่หยังครับเนี่ยไอ้เป็นเป็นนี่หยังก็เห็นว่าเป็นต้มลูกหมาก
เอ่อมันสังเกตว่า ตอนเหี่ยวนี่มันสิปวดปวดช่วงหัวเน่าแต่ก็ตามลำเฮา
อืมเหี่ยว
ก็คิดแต่ว่า คนอายุ สิเข้าหกสิบนี่มันสิเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือลูกหมากโตแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ครับครับ
อร่อยจริง
ตอนแรกนี่
ก็บ่ได้กินยาบ่ได้หยังก็เพียงแต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆ
อืม
ก็บ่ได้ซื้อยาพวกซิโตซินมากินบ่ได้กินหยัง
อืมอืมอืม
คนมันน้อยทำไงได้
จนจนกลัวได้มากินเขามานี่
มากินตัวนี้อืม
เออคนเขามาโฆษณาเขาให้กินนี่ล่ะ
แล้วลงตู้เย็นแล้วมันจะขึ้นมา
อืม
พอให้กินแล้วที่นี่มากินนำๆเขาอยู่สองมื้อ
ขายได้ไง
อืม
รู้สึกว่าการปวดเหี่ยวนี่
อร่อยเนาะ
ปวดหลายปวดหลายแต่ว่า มันบ่เจ็บคือเก่าแล้ว
อ้าวตะกี้เป็นจังไดเหี่ยว
มันเจ็บ เวลาสิเหี่ยวมันเจ็บ
ว่าเหี่ยวออก
เจ็บเพราะต้องเบ่งเบ่งเบ่ง
เจ็บ เหี่ยว
อืมจนว่าค้ำฝานี่แหละเอาจริงๆ
โอ้
จนว่าค้ำฝาเหี่ยวจนว่าหลานไปเบิ่งน้ำแล้วตาทำงั้นทำไม อืม มันมันก็สิเหี่ยวคือเฮาอ่ะนะหนูจะเยี่ยวเหมือนตาบอกหนูไม่ได้หนูเป็นผู้หญิง
มันปวด เออ เออ
ที่นี่พ่อเขา คนมาแนะนำให้กินพ่อกินเข้าไป
เอาน้ำมากิน
เออ
ประมาณ
กินอันนี้ก็กินอยู่แต่อันนี้บ่ได้กิน
สองมื้อเนาะ
สองมือ
บ่อยยังไง
สองมื้อที่นำๆกินจนฮอดมื้อ
แต่
ครับครับอืม
คืนวาน มันเหี่ยวบ่ปวดที่นี่
บ่ปวดเลย
มันบ่ปวดลำกล้องหมายว่าแต่ปวดเหี่ยวอยู่
เออเออ เออเออเออ
ประมาณสิบนาทีเหี่ยวสิบนาทีเหี่ยวสิบนาทีเหี่ยวแต่มันออกหลาย
โอ้มันสิขับออก ออกออกหลายกว่าเก่า
อืมออกหลายแล้วก็สีเหลืองมาเลย
เอาน้ำมาให้มันกินนะว่า
อ๋อครับครับ
เออสีเหลืองมาเลยเออเออแล้วมันก็คอยจางออกจางออกเขาเลยบอกว่า
อืม
เอออันนี้ล่ะเกิดจากการอักเสบของต่อมลูกหมาก
เขากิน ต้มลูกหมากอืม
เพราะว่าคนอายุหกสิบมันจะต้องเป็นต่อมลูกหมาก
แม่นแม่น
เออนี่ล่ะ
อื ม
แล้วก็เลยว่า พูดกันนะขาวว่าเดี๋ยวเฮาไปอัน เฮาไปบอกให้เขาฟังกันนะขาวเดี๋ยวเฮาจะได้มากินขวดนึง
เออ
เออ เพราะว่าที่นี่ถ้าผู้ได้เป็นนั่นแต่คนหนึ่งอยู่นี่พ่อใหญ่อยู่นี่เราเราไปเฮ็ด
ต้มลูกหมาก
เราเป็นต่อมลูกหมากโตเราเคยไปผ่าตัดมาแล้วแต่เขาหันสิบ่กินน้ำเฮา
อืม อืม
เขาสิถือว่ามันแพงนะเข้าใจนะ
อืมครับครับ
เออแต่เฮานี่ค่อยเชื่อค่อยเชื่อว่า
ฮู้ว่ามันดีเลยเออ
ยามมื้อเช้ามาข่อยเหี่ยวสำบายแล้วเวลานี่จากมื้อนั้นมาถึงตรงนี้
ตอนเนี้ย โอ
แล้วข่อยก็บ่ป้วดเหี่ยวแต่เมื่อวานข่อยจนได้บอกกับแม่บ้านว่าเฮ้ย
อืม
ข่อยมาเหี่ยวแท้วะ
เหี่ยวอ๋อ
ข่อยมาเหี่ยวแท้วะ
สงสัยมันสิอั้นไว้โดนหรอมั้ง
เออ มันต้องกั้นไว้เพราะเพราะเพราะต่อมลูกหมากตูมันยุบลงแม่นบ่ล่ะ
มันออกบ่ไหว มัน มันเหี่ยวบ่สุด
มันก็คล่องออก
เออ
แล้วเขาก็เริ่มปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวเจ้าว่า
อืม เออ
นี่ล่ะ
ทางเดินปัสสาวะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เออโอเคโอเคครับครับ
อืมอืมอืม ข่อยถึงว่า
พอแล้ว
อืม
คนเฮาทะลังหกสิบนี่ให้เขากินไปเถอะ
แม่น
ยาวไป